สวัสดีครับทุกคน ผม BIG TOS วันนี้นะครับ ผมจะมาแกะกล่องสิ่งที่ผมรอคอยมา1เดือนเต็มๆนะครับ นั่นก็คือ นี่เลยครับ แคปเจอร์การ์ด รุ่น Avermedia Live Gamer MINI GC 311 นั่นเอง ก็เป็น Capture Card นะที่เอาไว้อัดคอนโซลนะครับ มีสเปคบอกด้วยครับการใช้งานของมัน อัดภาพได้ถึง 1080p 60 fps นะครับ USB 2.0 อันนี้เป็นรุ่นเก่าแล้ว แล้วก็มีสเปค นี่ คำแนะนำเพื่อการใช้ Capture Card ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ CPU i5 3330 แล้วก็การ์ดจอ GTX 650 นะครับ ส่วน AMD นี่ผมอาจจะไม่รู้นะนั่นก็คืออะไรเนี่ย R7 250X อันนี้ผมไม่รู้จริงต้องขออภัยนะพวก ไอ AMD ค่ายแดงผมไม่รู้จักจริงๆต้องขออภัยครับ มีภาษาไทยด้วยเห็นไหม บันทึกภาพความละเอียดได้ถึง Full HD 60 frame rate ต่อวินาทีก็มาตรฐานของ YouTube สมัยนี้ครับ ก็เป็น Capture Card ที่ผมเอามาไว้อัดคอนโซลโดยเฉพาะพวก PS3 PS4 PS5 ในอนาคตอย่างนี้หรือ Xbox ด้วย แต่ผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับ มันไม่ใช่ Capture Card ที่ดีที่สุด ไม่ใช่ที่ดีที่สุด มันเป็นตัวที่สำหรับมือใหม่ในการอยากจะ cast เกมคอนโซลหรือแบบอยาก cast เกมพวก PS4 เนี่ย PS3 PS4 ได้ หรือ Xbox ได้ ผมซื้อมาประมาณ 2,600 กว่าบาท เป็นตัวที่เหมาะสำหรับมือใหม่ครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับ มันเป็นตัวที่ไม่ได้ดีที่สุด เพราะเนื่องจากไอ้เจ้าเนี่ยมันเป็น USB รุ่นเก่านั่นก็คือ 2.0 นั่นเอง รุ่นใหม่สมัยนี้เขาจะเป็น 3.0 กันแล้วนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมสงสัยว่า เอ้ย มันต่างกันยังไงครับ ระหว่าง 2.0 กับ 3.0 มันจะมีความต่างที่เห็นได้ชัดเลยครับ ถ้าเป็นรุ่น 2.0 ตัวนี้ มันไม่ใช่ตัวนี้อ่ะ มันมีหลายตัวครับไอ้ 2.0 เนี่ย แต่มันเก่าแล้ว เพราะเนื่องจากเนี่ย อารมณ์แบบว่าจอเนี่ยคุณอัดอยู่ใช่ไหม คุณเล่นเกมอยู่ อีกจอนึง คุณจะส่งภาพของ Capture เนี่ยไปจออัด คุณจะรู้สึกได้เลยว่า จอหลักคุณเล่นปกติ แต่จออัดเนี่ย มันจะมีอาการภาพช้ากว่าตอนคุณเล่น ประมาณ 2-3 วินาที หนักสุดคือ 5 วิหรือ 7 วิ ถ้าคุณอยาก live stream ผมแนะนำให้เอาเป็นพวก USB 3.0 ดีกว่า เพราะเนื่องจากมันไม่มีปัญหาพวกนี้เลย มันจะมีอาการ delay ประมาณแค่ 0.7 0.8 หรือ 1 วิอ่ะ คือบางครั้งแบบ มัน delay แบบ 0.9 เนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ต่างกันเลย เพราะเนื่องจากสายตาเราไม่รู้ว่าไอ้ 0.7 0.8 เนี่ยมันต่างกันขนาดไหน จริง แต่ตัวเนี้ยมันเห็นได้ชัดครับ ไม่ใช่ตัวเนี้ยมันคือ USB 2.0 พูดอย่างนี้ดีกว่า Capture Card ตัวไหนที่เป็น USB 2.0 จะมีอาการ delay เห็นได้ชัดเลย อันนี้ผมพูดไปเลยครับ มันไม่ใช่ตัวดีที่สุด แต่เป็นตัวสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลอง เอ้ย cast เกมคอนโซล มีแคปเจอร์การ์ดตัวไหนครับที่แบบราคาถูกสำหรับมือใหม่ ตัวนี้ถูกครับ แถมเป็นแบรนด์ที่ มีชื่อเสียงด้วย มีประกัน 1 ปี ราคา 2,600 ถือว่าดีนะ ราคานี่คือโอเคเลย ว้า สุดยอดครับผมซื้อได้สักที กว่าจะได้นี่ผมแบบ คือก็ซื้อได้แหละเดือนก่อนน่ะ แต่ไม่เอาไง ผมก็ไม่ค่อยเก็บตังค์ไปดีกว่า ไม่รีบซื้อครับ เราจะรีบจ่ายไปทำไมใช่ไหมล่ะ แบบเราก็มีเกม PC อะไรหรือ พวกเกม PS2 อะไร cast อยู่ด้วย เยอะแยะ ก็ผมเอานี้มา cast พวก PS3 PS4 ในอนาคต อาจจะไม่เล่น PS4 อาจจะไปซื้อพวกเครื่อง PS5 แล้วก็เอาเกม PS4 มาเล่น มาเล่นได้นะ สุดยอดครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าผู้ชมสงสัยว่า เอ้ย ไอ delay เนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับ มา แต่ก่อนอย่างแรกนะครับ ก่อนจะไปเปิด ผมขอแกะกล่องก่อนว่ามีอะไรข้างในมั่ง อ่ะ แกะเสร็จแล้วครับ ไปแกะพวกซีลพลาสติกอยู่ เปิด อ๋อ ฝั่งนี้ โอ้ แล้วก็อย่างนี้ใช่ป่ะ อารมณ์อย่างนี้ ผม อึ๊บ โอ้โห แน่น โอเค เอาใหม่ ว้า AVerMedia มีรอยเห็นไหม รอยเก่าเลย เพราะน่าจะเก็บไว้นานแหละตัวนี้ ไม่เป็นไรครับ มีประกัน1ปี ถ้ามันเสียก็เปลี่ยนได้ โอเค เราต้องแกะยังไง อุ๊ย เดี๋ยวนะ มันต้องแกะยังไง อ๋อ นี่ป่ะ อ๋อ นี่ โอเค นี่ครับ ดูดิ มีพลาสติกด้วยเห็นไหม พลาสติกกันพวกไม่ให้ฝุ่นเข้านะครับ ตัวเล็กมากเห็นไหม ดูดิ ดูกล่อง โอ้โห มันเริ่มเทิม <laughs> เล็กมากครับ เห็นไหม ท่านผู้ชมฝ่ายว่า ไอ้ตัวอย่างเงี้ยนะ มันเอาไปอัดพวกเกม PS3 PS4 ได้ครับ โอเค สภาพก็โอเคนะผมว่า เฮ้ย มีอะไรอีกไหมข้างหลัง เดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้ย มีนี่ด้วย สาย USB อ๋อเนี่ย เอาไปต่อเนี่ย นี่เอาไปฝั่งเนี่ย ไปต่อกับเจ้าตัว นี้ แล้วแชร์ภาพ อันนี้จะเป็นช่อง HDMI out แล้วก็ in นะครับ มีอะไรอีก อันนี้เหมือนเป็นโค้ดอะไรนานา ภาษา จีนญี่ปุ่นนั่นแหละ นี่มี โอ้ เนี่ยประกัน1ปีใช่ป่ะ อันนี้อะไรอีก มีคู่มือด้วย ไหนดูครับ นี่ไงสอนต่อต่างๆเนี่ยคู่มือ เนี่ยมีขั้นตอนครับถ้าท่านผู้ชมแบบเอ้ยดูไม่รู้เรื่องก็เนี่ย มีคู่มือสอนครับไม่ต้องกลัว ถึงจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ก็ลองนิดนึงครับมันคงไม่ยากขนาดนั้นหรอก YouTube ก็มีสอนเยอะแยะครับ พอแคปเจอร์การ์ดตัวนี้ประมาณ 2 3 3 4 ปีก่อนแล้วล่ะตัวนี้มันเก่าแล้วล่ะเมื่อก่อนจำได้ราคาประมาณโอ้โห 5,000 บาท 4,000 บ้างอ่ะเนี่ย เก็บก่อนครับ แม่ เราก็จะใช้แค่2ตัวนี้นะครับแล้วก็สาย HDMI จากคอนโซล1ตัวแล้วก็จากทีวี1ตัว มาเดี๋ยวไปลองกันเลยครับ
The next day.
ในที่สุดครับท่านผู้ชม ผมก็ทำได้ หายไป1วันเต็มๆ เนื่องจากผมลืมไปว่าไอ้เจ้า PS3 เนี่ยมันต้องใช้ตัวแปลง ซึ่งผมมีอยู่แล้วแต่ว่าสาย HDMI ของผมนั้นไม่พอครับ มันต้องใช้ HDMI ถึง3เส้น ผมมีแค่2เส้นนะเลยต้องไปซื้อใหม่วันต่อไป ในวันนี้ก็ทำได้แล้วครับท่านผู้ชม ซึ่งพอคุณต่อ Capture Card เข้ากับคอมได้แล้วใช่ไหมครับ ให้คุณไปอัปเดต ซอฟต์แวร์มันนะครับ ชื่อว่า Avermedia Assist Central ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไซต์ไว้แล้วกันอัปเดตของมัน พอคุณไปโหลดแล้วใช่ไหมให้คุณไปอัปเดตซอฟต์แวร์มันเลย แล้วมันก็จะมีโปรแกรมอีกตัวหนึ่งมาครับ เป็นโปรแกรมตัวนี้นั่นเองเป็นตัวอัด เดี๋ยวมาดูความ delay เป็นยังไงเนี่ยดูนะ เห็นไหม จอหลักคือจอซ้ายครับ จอขวาคือจออัด ดู เห็นไหม delay วิหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหม มีการ delay เห็นชัดเลย เป็นไง ซึ่งผมก็บอกว่าไม่ใช่ capture card ที่ดีที่สุดนะครับตัวนี้ ถ้าจะดีที่สุดไปเอาตัวพวกแบบ USB 3.0 ดีกว่า ราคาประมาณ 6-7 พันหรือ 8,000 ถ้าเอาตัวแบบว่าคุณไม่อยากพกกล่องให้มันเสียเวลาคุณก็ ซื้อตัวที่มันใส่กับคอมไปเลย ติดกับคอมไปเลย ตัวประมาณหมื่นต้นๆ หรือ 8,000 บาท อันนี้มันดีมากครับตัวเนี้ย ในสุดผมก็จะได้อัพเกม PS3 ท่านผู้ชม แต่ได้อีกสักพักนึงแหละเพราะผมต้องเคลียร์เกม PC ผมก่อน มีเยอะเลย ผมก็จะพยายามเล่นให้จบๆแล้วกัน เฮ้ย เป็นไง เนี่ย มันจะมีอาการ delay นิดนึงครับ แต่มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมไงเพราะผมใช้โปรแกรม ตัดต่อช่วย แต่ถ้า live stream มีปัญหาแน่นอนครับ ผมเลยแนะนำว่าถ้าคุณอยาก live stream ให้หาพวก Capture Card USB 3.0 ดีกว่า มันจะดีกว่าครับ อันนี้มัน 2.0 มันรุ่นเก่าแล้ว เดี๋ยวผมคิดว่าอนาคตอะ Capture Card แบบนี้มันจะไม่มีแล้วครับ มันจะไปมีพวก 3.0 แทน โอเคก็สำหรับ แกะกล่อง Avermedia Live Gamer MINI GC 311 ก็ถือว่าจบแล้วนะครับ จบเรียบร้อยเลยครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาเลยผมลองแล้ว ถ้างั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม